สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ คำทำนายหมอปลายพระกระซิบ 5 เรื่องผวาในปี 2566 1. จะมียักษ์ตนหนึ่งออกมาอาละวาด เป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนไหม จะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรงที่เกิดจากลูกอมราคาถูกหรือปัญหาสภาวะทางการเงินทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในต่างจังหวัดจนกลายเป็นข่าวใหญ่ จะมีคนตายประมาณหลักสิบ ช่วงเดือน 1 ถึงเดือน 3 2. ยานพาหนะ4 ล้อ จะเกิดจากการง่วงนอนความคึกคะนองทำให้เกิดอุบัติเหตุ มีคนเสียชีวิตมากในช่วงต้นปี 3. จะได้รับสิ่งใหม่ๆจากประเทศใหญ่ที่เปิดแพร่กระจาย ในเดือน 1 ถึงเดือน 3 ยังไม่มีโรคที่จะน่ากลัว ถ้าขับเดือน 6 ถึงเดือน 7 โดยที่เรานั้นจะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดมือกำแพงยาว จะมีคนเสียชีวิตแต่จะไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิด แต่เป็นโรคเกี่ยวกับปอด 4. ในช่วงปีใหม่จะมีเรื่องเกี่ยวกับไฟ จะเป็นลักษณะที่โล่งมีลักษณะทรงสี่เหลี่ยมมีความคล้ายเวทีมีคนล้นออกมา จะมีควันเปลวไฟ จากอุปกรณ์ที่ไหนอึดอัดคนเยอะให้หลีกเลี่ยง 5. ในช่วงปี 66 ถึงปี 67 เป็นปีแห่งไฟ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟ จะมีการระเบิดใต้น้ำประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆให้หลีกเลี่ยง หมอดูมติตี้ทำนายชะตาประเทศไทยปี 2567 เตือนชัดระวังภัยพิบัติธรรมชาติ แม่นยิ่งกว่าตาเห็นหมอดูมติตี้ทายาทหมอดูอีทีหมอดูตาทิพย์เผยคำทำนายถึงสถานการณ์ในประเทศไทยปี 2567 เรื่องดีเข้ามาเยอะแต่ก็ขอให้ระวังเรื่องของภัยธรรมชาติให้ดี เข้าสู่ช่วงสิ้นปีแบบนี้หมอดูหลายสำนักต่างก็ออกมาเผยคำทำนายต้อนรับปี 2567 กันยกใหญ่ แต่อีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจก็คือคำทำนายเกี่ยวกับดวงชะตาของประเทศไทยในปีหน้า กับหมอดูมติตี้ทายาทหมอดูอีที หมอดูตาทิพย์ระดับโลกจากเมียนมาที่แม่นจนขนลุกเหมือนตาเห็นได้ออกมาทำนายผ่านทางรายการแฉ ร่วมพิสูจน์ความแม่นด้วยมดดำคชภา และป้าตือพร้อมด้วยไฮโซหลุยนักธุรกิจหญิงตระกูลดัง สำหรับคำทำนายปี 2567 ของประเทศไทยในช่วงหลังเดือนเมษายนปีหน้าเศรษฐกิจจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกคนแฮปปี้ไปอีก 3-5 ปีแต่มีปัญหาที่ต้องระวังก็คือ 1. เดือนมิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคมให้ระวังในเรื่องของน้ำท่วมกรุงเทพ และทุกที่ 2 ใน 3 ของประเทศ 2. แผ่นดินไหว แรงสุด 5.8 ริกเตอร์ ทางใต้ของไทยอาจจะเกิดจากที่อินโดไทยก็จะมีแผ่นดินไหว 5.8 ริกเตอร์ กรุงเทพก็ได้รับผลกระทบ 3. พายุรุนแรง ทั้ง 3 อย่างเกิดขึ้น น้ำท่วมแผ่นดินไหวและพายุแต่ทุกคนมีความสุขเพราะเศรษฐกิจดีคำทำนายปี 2566 จากโหรโสรจะ หรือนอสตราดามุสเมืองไทยได้ทำนายไว้ดังนี้ครับ ปีกระต่ายเป็นสัตว์ขี้ตกใจ ต้องระวังในเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติอะไรเป็นพิเศษ ภัยธรรมชาติน่าจะรุนแรงกว่าปีก่อนๆอันนี้กล่าวรวมทั่วทั้งโลกและประเทศไทยนะ มีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวและสึนามิ แต่ไม่ใช่ว่าเกิดในช่วงเดียวกัน ปีหน้าจะมีสึนามิเกิดในอ่าวไทยก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่เกิดก็ไม่ใช่ขนาดใหญ่แต่ทำให้เรานั้นตกใจ ปี 2566 จะเกิดหลายเหตุการณ์ใหญ่กว่าปีที่ผ่านมา ถ้าแผ่นดินไหวทางภาคเหนือก็ควรระวังกรุงเทพก็ควรจะระวังบางส่วน ผมเคยทำนายไว้ว่าจะมีตึกรามบ้านช่องล้มทลายลงมาในช่วงก่อน 7 ตุลาคม 2566 น้ำท่วมปีหน้าก็เกิดขึ้น เกิดจากภัยพิบัติเป็นพายุที่พัดมาจากต่างประเทศเยอะ เป็นเพราะโลกมันเริ่มเปลี่ยนไป กรุงเทพจะมีน้ำท่วมด้วย มันน่าจะเกิดอีกครั้งแบบในปี 2554 เป็นน้ำท่วมที่เกิดจากภัยพิบัติไม่ใช่น้ำการเมืองไฟไหม้ก็น่าจะมีไฟป่าก็มากในช่วงภาคเหนือ มาตั้งแต่ต้นปีเลย และฝุ่น PM 2.5 ก็จะกลับมาและเป็นต้นเหตุต้นกำเนิดของโรคภัยเช่นโรคปอด มันจะหนักมากตามดวงเมืองความคืบหน้าหมอปลายแพรกระซิบเปิดดวงเสี่ยแป้งทำนายจุดจบจะรอดหรือจะร่วงจริงไหมมีของดีคุ้มกาย เรียกว่านาทีนี้เป็นที่พูดถึงอย่างมากสำหรับนายชวลิตทองด้วงหรือเสี่ยแป้งนาโนด หลังจากเมื่อ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโลกออนไลน์มีการเผยแพร่คลิปของเสี่ยแป้งคนร้ายหลบหนีคดีจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชไปซ่อนตัวอยู่บนเทือกเขาบรรทัด นานถึง 16 วันโดยในคลิปมีความยาว 4 นาทีเศษมีการพูดเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตนเองในเรื่องของคดีหากตำรวจทำได้ตนพร้อมจะมอบตัวทันที ซึ่งเมื่อคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปหลายคนก็ตั้งคำถามตั้งข้อสงสัยแหล่งกบดานและเส้นทางหลบหนีของเสี่ยแป้งว่ายังอยู่บนเทือกเขาบรรทัดหรือไม่ นอกจากนี้ อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนเฝ้าจับตาหากมีการจับกุมเสี่ยแป้ง ได้ผลจะออกมาเช่นใด จะจับเป็นหรือจับตายและจริงไหมกับกระแสที่ว่าเสี่ยแป้งมีวิชาอาคมคุ้มกาย ถึงสามารถรอดมือตำรวจมาได้ โดยในรายการคนดังนั่งเคลียร์ได้เชิญหมอปลายแพรกระซิบมาเปิดดวงเสี่ยแป้ง ว่าต่อไปในภายภาคหน้าจะเป็นเช่นไร คำถามเสี่ยแป้งมีวิชาอาคมหรอคะแสดงว่าจริงเหรอคาถาล่องหนน่ะ หมอปลายตอบว่าค่ะอาจจะไม่ใช่คาถาล่องหนแต่เขาจะมีพวกคาถาของพรานป่าคาถาพรางตาเพราะดูแล้วของขลังเขาเยอะมากเลย คำถามถัดมา เมื่อกี้ที่บอกว่าเขามีของ สัมผัสได้ตรงไหนและคาถาอาคมของเขาระดับเซียนแค่ไหนคะ หมอปลายตอบว่าถ้าตั้งสำนักก็คนติดเหมือนกันนะเพราะดูจากทุกอย่างบริบทหน้าเขามีคาถาหรือการสักน้ำมันค่อนข้างเยอะมีของที่คุ้มกันโดยเฉพาะของทางป่าว่านอะไรพวกนี้เขามีครบทุกอย่างค่ะ คำถามถัดมาสรุปเรื่องของเขาน่ะเขาจะออกมามอบตัวหรือมาในรูปแบบไหนคะหมอปลายตอบว่า ออกมาแบบหอบมาลากมาอาจจะไม่มีลมหายใจแล้วค่ะ เท่าที่เห็นดวงโดนกระสุน ความคืบหน้าล่าสุดโหนฟองสนานผ่าดวงเมืองเตือนนายกอย่าหลุด ห่วงปี 69 ถึงปี 71 ไทยเผชิญวิกฤตหนัก เมื่อ 24 พฤศจิกายน 2566 โหนฟองสนานจมรจันทร์นักพยากรณ์ชื่อดังและอดีตนักจัดรายการวิทยุของกรมประชาสัมพันธ์กล่าวในรายการแนวหน้าทอล์กทางช่อง YouTube แนวหน้าออนไลน์ซึ่งมีนายบุญยอดสุขถิ่นไทยเป็นพิธีกร ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ช่วงเดือนกรกฎาคม 65 ถึงกรกฎาคม 2572 มฤตยูเข้าภพที่2ของดวงเมือง ประเทศไทยจำเป็นที่ต้องปฏิวัติเศรษฐกิจครั้งใหญ่ซึ่งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเริ่มทำไปแล้วและหวังว่ารัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินจะต่อยอด โดยในเดือนกรกฎาคม 2572 เราจะยืนอยู่หน้ากำแพงพระนครถามตัวเองว่าเศรษฐกิจชาติมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ซึ่งหากทำได้ดีประเทศไทยจะมีโอกาสหลุดจากกับดักประเทศรายได้ปานกลางไปเป็นประเทศรายได้สูง แต่ยังมีด่านที่ต้องฝ่ากันอีกมากโดยเฉพาะจะมีวิกฤตใหญ่รออยู่ เราจะตีฝ่าด่านต่างๆไปถึงจุดนั้นได้อย่างไรทั้งนี้สถานการณ์แบบเดียวกันเคยเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 ซึ่งไทยมีการปฏิรูปประเทศตามแบบตะวันตก เพื่อต่อสู้กับการล่าอาณานิคมขณะที่กรอบสั้นๆซึ่งตนพูดทุกรายการที่ออกไปตั้งแต่ปี 2565 ว่า ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 21 เมษายน 2567 สถานการณ์ ยังทะเลือกถลายอยู่จากปัจจัยภายนอกรวมถึงประเด็นทางกฎหมายที่ตนอยากให้นายกรัฐมนตรีระมัดระวัง ตอนนี้พฤหัสกาลีจรทับลัคนาดวงเมือง ต้องคาดปัสสาวะคาดชีโวอยู่ มีโอกาสมากที่จะเกิดเรื่องของกฎหมายเกิดเรื่องไม่คาดฝันเกี่ยวกับนายกหรือคนใหญ่คนโตคนมียศมีศักดิ์เมืองต้องคาดอยู่ตอนนี้ที่อยู่ได้เพราะพระเสาร์นะ พระเสาร์ช่วยอยู่พระเสาร์เป็น11ลาภ คืนคงรณรงค์เรามีชัยเราได้บินไทยกลับมาพลเอกประยุทธ์สู้เกือบตายบินไทยเกือบจะปิ๋วไปแล้วกลับมาโหนฟองสนานกล่าว